ตอนนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีชีวิตอยู่นบีทำฮัจญ์ตะมัตตุอ์ ทำครั้งเดียวครั้งสุดท้ายนะทำครั้งเดียวนะครั้งแรกและครั้งสุดท้ายในปีที่10ฮัจญ์ตะมัตตุอ์ ที่บ้านเราทำในเรื่องฮัจญ์ตะมัตตุอ์ ฮัจญ์ตะมัตตุอ์ ฮัจญ์ตะมัตตุอ์เสียดำไหม ดำแปลว่าอะไร ดำแปลว่าอะไร ค่าปรับเขาบอกว่าต้องเสียค่าปรับด้วยมั้ยต้องเสียค่าปรับผมเคยถามว่าเฮ้ยนบีทำฮัจญ์เสียค่าปรับด้วยเหรอ ตอบผมยังไม่ได้เลยเนี่ย
โดน5,000เลย
เขาบอกว่าต้องเสียค่าปรับทำฮัจญ์ตะมัตตุอ์เพราะนบีทำเฮ้ยนบีเสียค่าปรับด้วยเหรอทำฮัจญ์น่ะ จบแล้วเลยนบีทำผิดต้องเสียค่าปรับอ่ะ พูดใหม่นะพูดผิดพูดใหม่นะฝากไปถึงแซะบางคนด้วย อ้าวตอบผมหน่อยมีด้วยเหรอนบีเสียค่าปรับ มีไหม จบแล้วนบีทำอิบาดะห์ผิดแล้วต้องมาเสียค่าปรับเนี่ย เข้าใจยัง ตอนชีวิตนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีชีวิตอยู่เนี่ยนบีทำฮัจญ์ตะมัตตุอ์ ที่เราทำกันเนี่ยคนไทยทำเนี่ยฮัจญ์ตะมัตตุอ์ทั้งนั้นเลยพี่น้องครับ ไม่เหมือนพวกปากีอินเดียจารุเตนนาตานาเฮที่พี่น้องไปดูข้างฮารอมยังครองชุดเอียรอมเราเปลี่ยนแล้วใช่ไหมของพวกเขายังขุกดินอยู่เลยยังขุกฝุ่นอยู่เลยยังคักเลยอัลลอฮ์ผ้าเอียรอมมันสีขาวกลายจะเป็นสีโคลนแล้ว มันจะมีฮัจญ์อะไรตะมัตตัวกีรอนอะไรก็ว่ากันไปมันจะมี3ชนิดแต่นบีทำฮัจญ์ ตะมัตตัวจำไว้นะอัฟดอนที่สุด